รู้แล้วทำไมข่าวเวียร์แต่งงานถึงโป๊ะทั้งๆที่อยากแต่งแบบเล็กๆเงียบๆกำลังเป็นกระแสข่าวที่โด่งดังได้รับความสนใจอยู่ในขณะนี้กับการประกาศวิวาห์ฟ้าผ่าของหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์พระเอกชื่อดังและวิกกี้แฟนสาวนอกวงการซึ่งงานจะมีขึ้นในวันที่ 17 กรกฎาคมนี้และเจ้าตัวได้ออกมาให้สัมภาษณ์ไปว่าที่จริงเตรียมงานมาสักพักแล้วแต่ที่ไม่ได้แจ้งสื่อไม่ได้ต้องการปกปิดแค่อยากจัดงานเล็กๆเฉพาะครอบครัวคนสนิทและเพื่อนๆเท่านั้นทั้งยังบอกอีกว่าแต่งแล้วอยากมีลูกทันทีล่าสุดมดดำเล่าในรายการข่าวใส่ไข่ว่าวันที่ 17 กรกฎาคม 2565 วันมงคลก็มีแอร์ภัณฑิราแต่งที่เดียวกันก็เลยโป๊ะตรงนั้นทุกคนก็ตกใจซึ่งงานนี้จริงๆก็มีการจองเสื้อผ้าหน้าผมพร้อมแล้วมีการจองไว้นานแล้วและได้มีการซื้อเรือนหอแล้วแต่งแล้วอยู่เลยเรือนหอแถวกรุงเทพกรีฑาตัดใหม่ราคาขายเริ่มต้นที่ 35-90 ล้านบาททั้งนี้มดดำบอกอีกว่าตัวเองรู้ข่าวนี้จากออสเชียงใหม่ที่อยู่กับเอสุภาชัยว่าเวียจะแต่งงานคือวันที่แองจี้จะให้อ่านข่าวนี้แล้วไม่อ่าน